ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขอบสนาม Man of the Day ครับ รายการที่จะนำเอาสถิติเอาตัวเลขของนักเตะที่โดดเด่นในศึกยูโรค่ำคืนที่ผ่านมา มากางให้ทุกคนดูครับ และวันนี้อยู่กับผมพีขอบสนามเช่นเคยนะครับ ในศึกยูโรครับ คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างเบลเยียมและก็อิตาลีได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นทัพอัซซูรี่ที่ทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศไปได้ มีนักเตะหนึ่งคนครับของทัพอิตาลีที่ทำผลงานได้ดีมาก และเราอยากจะมากางตัวเลขให้ทุกคนได้ดูกัน เขาคนนั้นก็คือลอเรนโซ อินซิเญ่จากสโมสรนาโปลีครับ อินซิเญ่ครับถึงแม้ว่าจะอายุ สามสิบ ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเป็นคนสำคัญฤดูกาลที่ผ่านมากับต้นสังกัดอย่างนาโปลีครับ อินซิเญ่ยิงไปทั้งหมดถึง สิบเก้า ประตู แล้วก็ทำได้ สิบเอ็ด แอสซิสต์ครับ ไม่แปลกเลยนะครับที่โรเบโต มันชินีจะตัดสินใจเลือกอินซิเญ่ติดทีมชุดนี้ และในเกมเมื่อคืนครับ อินซิเย่ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า นาทีก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม แต่ในระยะเวลา เจ็ดสิบเก้า นาทีทั้งหมดที่เขาอยู่ในสนามครับ เขาคือหนึ่งในตัวรุกของทัพอิตาลีที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆ และมีส่วนสำคัญกับทีมด้วยการยิงไป หนึ่ง ประตู ช่วยให้ทีมทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ เราไปดูสถิติของอินซิเย่ในเกมเมื่อคืนที่เจอกับเบลเยียมกันหน่อยดีกว่าครับว่ามันเจ๋งยังไงบ้าง อินซิเย่ครับจ่ายบอลแม่นยำคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อินซิเย่ครับวางบอลยาวสำเร็จทั้งหมด ห้า ครั้ง นอกจากหน้าที่หลักอย่างการเล่นเกมรุกนะครับ อินซิเย่ยังลงมาช่วยเกมรับอีกด้วย ด้วยการแย่งบอลกลับมาครองให้ทีมได้เนี่ยมากถึง สาม ครั้งเลย นอกจากนี้อินซิเย่ยังสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้มากถึง สาม ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง หนึ่ง ครั้ง หาโอกาสยิงได้ทั้งหมด สาม ครั้ง ตรงกรอบ สอง ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ประตูครับ และด้วยสถิติตัวเลขทั้งหมดนี้ทำให้เราขอเลือกโรเลนโซ อินซิเย่เป็น Man of the Day ของศึกยูโรค่ำคืนที่ผ่านมา เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปครับขอถามเพื่อนๆหน่อยว่า คิดว่าอิตาลีชุดนี้ที่ดูจะมีทีมเวิร์กที่ลงตัวมากๆ จะไปไกลถึงคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ได้หรือเปล่า และพวกเขาจะสู้กับทัพกระทิงดุในรอบต่อไปได้ดีแค่ไหน ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และที่ขาดไปไม่ได้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราเลยนะครับ เครื่องดื่มตาช้างครับ ChangFootballMoments คอช้างอินยูโร คอบอลคอช้าง คอเดียวกันถึงขอบสนามครับ อ่ะ ชนกันหน่อยครับ และนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม Man of the Day ใน อี พี นี้นะครับ ขอบสนาม Man of the Day ตอนหน้าจะพาไปดูสถิติของนักเตะคนไหน ตัวเลขเหล่านั้นจะโดดเด่นยังไง รอติดตามได้เลยที่ขอบสนาม แต่วันนี้ผมพีขอบสนามต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม